ยิงได้เลยก็คือประชาธิปัตย์ ไอ้นี่แสบทั้งพรรค ดังนั้นการที่คนเสื้อแดงตั้งกองกำลังและยิงประชาธิปัตย์ตำรวจและทหารก็คอยบอก เส้นทางให้กับเราต่อไปอาจจะเกิดข่าว มีสมาชิกประชาธิปัตย์ขึ้นป้ายไว้หน้าบ้านข้าพเจ้าลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วครับ <laughs> ขอความกรุณากับข้าพเจ้าด้วยครับครับมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาครับ นี่คือสิ่งที่จะทำอย่างไรผมก็ทำได้แค่นี้แหละครับพี่น้อง ทำได้แค่นี้แหละ นะครับดังนั้นการทำอย่างนี้พี่น้องอย่าห่วงเลยพี่น้องว่าห่วงอาจารย์สุรชัยนะครับหกสิบแปดแล้วใกล้จะหกสิบเก้าเข้ารอมโร่แล้วอีกไม่กี่วันก็หกสิบเก้าแล้ว อาจารย์อย่าแหลมนักเลย จะให้ผมถอยแบบวีระได้อย่างไรล่ะครับ การต่อสู้นี่มันต้องคืบคืบไปข้างหน้าไอ้คืบมาอย่างนี้มันต่อสู้ที่ไหนไอ้นั้นมันต่อถอยไม่ใช่ต่อสู้ <laughs> มันต้องคืบไปหาเป้าหมาย จะยึดโรงลิเกยิ่งถอยห่างจากโรงลิเกแล้วมันจะได้ยึดโรงลิเกที่ไหนล่ะครับ มันต้องคืบ คืบอย่างไรอย่าให้เขารู้ตัว แค่นั้นเองแต่ถ้าเขารู้ตัวจับได้ก็เอาไปสิ พักผ่อนตอนแก่ในคุกมันจะเป็นอะไรไปอ่ะ ติดคุกก็ดีกว่าตาย มันสองอย่างนะถ้าตายก็ไม่ได้ติดคุกถ้าติดคุกก็ไม่ได้ตาย ทหารที่เป็นชุดแรกในการทำสงครามส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหลือหรอกครับเพราะฉะนั้นผมวันนี้ ปราวนาตัวเองเป็นทหารชุดแรกแล้วจึงไม่น่าห่วง จะติดคุกจะตายก็ไม่น่าห่วง ผมก็ไม่ได้กลัวเลยทั้งหมดผมไม่กลัวครับ ผมไม่กลัวใครทั้งนั้นกลัวอยู่คนเดียว กลัวคนที่สั่งยิงเสแดงคนเดียวครับ กลัวคนนี้ ถ้าคนนี้สั่งผมเสร็จแน่ครับ เพราะเธอเป็นคนสวยใจดำครับ <laughs> ไม่รู้เธอจะใจดำใส่ผมเมื่อไหร่ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าถ้าได้อ่านฎีกาของผมแล้วอาจจะใจดีขึ้นมาก็ได้นะ เออ <laughs> สาธุขอให้เธอใจดีเถอะ <laughs> คนไทยจะไม่ได้ตายกันนะครับแหมโธ่เอ้ยแก่ก็แก่ถึงป่านนี้ ครับผมฮะ จะปิดเลยนะครับเอาละครับก็ถือว่าไล่กันมายาวตั้งสองสามชั่วโมงครับพี่น้อง มหาวิทยาลัยเรายังไม่ไปไหน นะครับ วันนี้เราเปิดสัญจรเพราะมหาวิทยาลัยจริงของเราให้ผู้ว่ากทมซ่อมอยู่แต่มันซ่อมอู้อยู่ตลอดเวลาไม่ยอมให้เสร็จ เลิกฉุกเฉินเมื่อไรอาจจะต้องระดมนักศึกษายึดมหาวิทยาลัยคืนครับพี่น้องครับ แล้วเราก็จะพบกันหลังจากเลิกฉุกเฉินพบกันในกรุงเทพมหานครครับและพรุ่งนี้เจอกันที่ราชประสงค์ผมไปที่วัดประทุมครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับและอย่าลืมยี่สิบเก้า สามสิบวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ครับพี่น้องสี่สอรวมพลังประสานใจฉลองชัยคนเสื้อแดงตาสว่างทั้งแผ่นดินยี่สิบเก้า สามสิบวัดแจ้งสิริสัมพันธ์นนทบุรีขอบคุณมากครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ